สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ภรรยาสาวสวยอย่างวิกกี้เพิ่งออกมาประกาศข่าวดีว่าได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้าไปแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก แต่ท่ามกลางคำยินดีกับเกิดกระแสดราม่าเกิดขึ้นหลังมีชาวเน็ตบางรายวิจารณ์ความเสียหายทั้งมองว่าท้องก่อนแต่งแถมบางรายยังเป็นถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ออกมาโพสต์ผ่านเพจทางการแพทย์ชื่อดังเชิงว่าจะเป็นการคลอดก่อนกำหนดจนทำให้ชาวเน็ตตอบกลับกันยับว่าไม่เหมาะสม ล่าสุดสาววิกกี้ได้ออกมาโพสต์คำคมของมหาตมะคานธีผ่าน IG Story ระบุว่าคุณต้องไม่สูญเสียศรัทธาในความเป็นมนุษย์ มนุษยชาติเป็นเหมือนมหาสมุทร หากมหาสมุทรสกปรกเพียงไม่กี่หยด มหาสมุทรก็ไม่สกปรกอยู่ดี งานนี้แม้จะไม่ได้ระบุว่าที่ออกมาโพสต์นั้นหมายถึงเรื่องใด แต่ก็ทำเอาหลายคนซูดปากหน้าชาแทนบางรายที่ยังดราม่าสร้างกระแสโจมตีไม่เลิกจริงๆค่ะ